การตอนนี้คือเราตอนจากจากต้นต้นพันธุ์เลยที่เป็นพันธุ์ที่แน่นอนเลยนะครับแล้วก็ตอนแต่ว่าข้อดีของการตอนก็คือหนึ่ง เออแล้วได้กิ่งที่ใหญ่ นะครับส่วนใหญ่แล้วเวลา การตอนเนี่ยผมจะกิ่งกระโดง มันจะมีทรงพุ่มที่สวย ทุเรียนเนี่ยมันจะเข้าเสร็จนี่เราก็ต้องต้องคอยดูนะบางทีมันตัดต้องดูจังหวะของการตัดที่พร้อมที่จะไปชำและปลูก ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตการตอนกิ่งทุเรียนนะครับเออนี่คือหมอนทองนะครับเป็นกิ่งกระโดงนะครับแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราเออเวลาเราคว้านนะครับเราจะคว้านค่อมตาใบนะครับ นะครับนี่คือเราคว้านคว้านเสร็จแล้วก็ลอกเปลือกออก เสร็จแล้วเราก็ขูดนะครับ ขูดเพื่อ เป็นการตัดเนื้อเยื่อเพราะถ้าไม่ขูดแล้ว โอกาสที่ปมมันจะติด มันจะแผลมันจะประสานจากข้างบนข้างล่างเสร็จแล้วเราขูดเสร็จแล้วเอ่อกิ่งที่เรากว้านเนี่ยเราจะตากไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันให้แผลเขาแห้งนะครับ แล้วต่อไปนะครับเราจะมีคือที่เรียกลูกกระตุ้มก็คือดินนะครับ เวลาดินเราจะติดปุ๊บ เราจะติดไม่ชิดรอยกว้านด้านล่างไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยกับมะพร้าว ทุบนะครับ หลังจากที่เราหุ้มเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เออเราก็จะ ทิ้งไว้อย่างนี้แต่ในช่วงระยะเวลาประมาณ เจ็ดวันแรกเราไม่ต้องรดน้ำหลังจากจากหลังจากเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยจะรดน้ำ นะครับรดน้ำ ทุกวันหรือวันเว้นวันนะครับจนกระทั่ง เขาจะออกรากถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยหนึ่งเดือนปุ๊บนะครับ ด้วยอากาศอย่างเงี้ยความชื้นมันน้อยเขาจะไม่ออกรากเราต้องหุ้มถึงหนึ่งนะปุ๊บเราต้องหุ้มใบตองเลย ปุ๊บรับ รัดเปาะบนให้แน่นนะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วตามด้วยเปาะล่าง ยิ่งหน้าแล้งนี่เปาะล่างนี่ต้องให้แน่นเลยครับเพราะเวลารดน้ำปุ๊บ ต้องการเราต้องการให้น้ำพวกขังในใบตอง ในช่วงฤดูแล้ง ถ้าเป็นช่วงถ้าเกิดว่าถ้าถ้าตอนในช่วงฝนก็มันมันก็มันก็สบายในเรื่องของการรดน้ำ ฝนจะช่วยในเรื่องของการรดน้ำให้เรานะครับหลังจากที่เราหุ้มใบตองเนี่ยนะครับไปประมาณสักหนึ่งเดือน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า ให้วันให้เราแกะดูถ้ารากเขาออกรอบปุ๊บนะครับ ดูที่ว่า กิ่งเขาใหญ่เราจะยังไม่ตัด เราต้องแกะใบตองออกนะครับเสร็จแล้วเราใช้ขุยมะพร้าวใส่ถุงทำเป็นตุ้มพอกคือพอกตุ้มหรือเรียกว่าขยายตุ้มให้มันใหญ่ขึ้นแล้วมัดสองเปาะให้แน่นเหมือนกัน แล้วก็รากเขาจะออกรอบก่อนที่เราจะตัดเราต้องสังเกตนะใบเขาต้องแก่นะครับใบเขาต้องแก่ แล้วก็ก่อนจะตัดเราก็ต้องฟันเตือนข้างล่างอีกรอบหนึ่งเป็นการช่วยเขาตัดลำเลียงอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งโอเคฟันเตือนหนึ่งฟันเตือนข้างล่างเรียบร้อยแล้วสองใบแก่ดีสามเอ่อระบบรากในตุ้มที่เราพอกไปครั้งที่สองเนี่ยรากเยอะเราถึงได้ตัดตัดแล้วก็เอาไปชำแล้วก็เออชำที่ประมาณสักเดือนหรือสองเดือนก็พร้อมปลูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าจะให้ตอนกิ่งไม้ให้ให้ง่ายที่สุดสบายกับเราที่สุด ควรตอนในช่วงฤดูฝน การทาบกิ่งก็เป็นการขยายพันธุ์อีกอีกอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับแต่ว่าคือการทาบกิ่งเราก็ต้องเอาเอาทุเรียนป่าที่เพาะเม็ดแล้วเนี่ยครับ เอาไปทาบกับต้นต้น กิ่งพันธุ์ที่เราจะขยายมันก็มันจะใช้เวลาช้ามันช้ากว่าของเรื่องของการการการเสียบยอดการตอนก็ช้ากว่า
จะทำเองก็ที่ว่าทาบกิ่งคือเปลี่ยนยอดตัดยอดแล้วก็ แล้วก็ต่อเปลี่ยนยอดใหม่อะทำอยู่ ก็คือสมมติว่าต้นทุเรียนต้นไหนที่พันธุ์ไม่ดีเราไม่ชอบ รสชาติไม่ดีอะไรไม่ดีเราก็ฟันครึ่งต้นให้มันแตกยอดกระโดงขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็เอาทุเรียนซื้อทุเรียนกิ่งพันธุ์ดีมาทาบ ไอ้กระโดงนั้นนะ พอมันติดดีแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นมันก็จะเป็นยอดของต้นที่เราซื้อมา อันนี้พันลวง ลวงทอง เป็นไม้โบราณของเมืองนนท์เลยเนี่ยต้นเนี้ยผมได้มาจากเมื่อตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ ผมตอนไม่ได้ รักษาพันธุ์ไม่ได้ดั้งเดิมเลยต้นเนี้ยคือต้นเนี้ยต้นเดิมอ่ะมันมันชื่อจันทบุรีสิบ ซึ่งเราไม่ชอบ สายพันธุ์ แบบนั้นอ่ะเราก็เลย เราก็เลยฟันฟันครึ่งต้น เพื่อให้มันแตกกระโดงมาใหม่แล้วเราก็เอากิ่งทุเรียนพันธุ์ที่เราต้องการอ่ะเข้าไปทาบ คือเราฟันฟันต้นตอต้นเก่าอ่ะที่เราไม่ชอบอ่ะ พอมันแตกกระโดงขึ้นมาแล้วเราก็กิ่งดีอ่ะเข้ามาทาบ พอมันติดแล้วมันก็จะขึ้นดีขึ้นเร็ว
อย่างวิธีการต้นโตหน่อย โตระยะสัก สามเมตรสมมุตินะขึ้นไปแล้วสามเมตร ตัดออกเมตรหนึ่ง ตอนยอดเปลี่ยนยอดใหม่เปลี่ยนให้ต้นให้ตอนให้ยอดใหม่มันขึ้นแล้วมันจะแผ่ กิ่งล่างที่มันเหลือมันจะแผ่ออก ทำให้กิ่งกว้างยาว แล้ว ก่อนก่อนจะถึงสามเมตรเนี่ยระยะสองระยะสองเมตรเนี่ยกรีดต้น ใช้ปลายวิพับเนี่ยกรีด บืดยันเงาเลย เป็นแผลเดียวเป็นเส้นเดียว ถึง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 ไส้เลยนะถึงแก่นเลยแล้วก็ทิ้งไว้งั้นอ่ะ เขาจะหายเองเขาจะแบะออกแผลที่เรากรีดเนี่ยจะแบะออกต้นก็จะแบะออกลามแล้วพอแผลเต็มปุ๊บกลับอีกข้างนึง กรีดอีกข้าง เนี่ยเป็นวิชาที่ น้อยคนที่เอาไปทำขยายต้นแล้วขยายขยายกิ่ง กรีดต้นคือขยายต้นแต่ที่จะตัดยอดคือขยายกิ่งกิ่งที่เหลือล่างเนี่ย จะพุ่งไปอย่างนี้เลย แล้วจะเป็นพุ่มสวย ไม่ต้องไปแต่งมัน จะขึ้นเองแล้วยอดใหม่ขึ้นไปให้มันขึ้นไป พอได้ระยะสัก สักสามวา สามวาสี่วาแล้วแต่ ตัดได้ที ทำแบบเดียวกันนะตัดได้ที แต่แต่ว่าไม่เกินสองครั้งนั่นจะครั้งที่สามครั้งที่สี่อย่าไปตัดเพราะอาจจะตัดแล้วไม่แตกแล้วทีนี้ จะอั้นแล้ว ยอดจะไม่มี เพราะตัดแค่ได้แค่สองครั้ง